พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพัมพัมพะระดำพัมพามพัมพาม
ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมพบกับผมช่อง Call Me Ampuch ที่ต้องปิดหน้าปิดตาแล้วก็สถานที่แปลกๆไม่ต้องสงสัยนะครับผมตอนนี้เราออกมานอกสถานที่ตามที่ได้กล่าวไปใน อี พี ที่แล้วนะว่า อี พี นี้เป็น special ตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีรถไฟหัวลำโพงครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการเดินทาง นะเราจะมา travel กัน ซึ่ง ที่ที่เราจะไปเนี่ยก็คือ ประเทศเชียงใหม่ นะต้องบอกว่าเป็นประเทศกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้นะครับผมเป็นเวลาเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ประมาณหกโมงครึ่งนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟรอบหนึ่งทุ่มครึ่งโอ้ จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนขึ้นรถแล้ว โอเคเนาะทุกคน นี่คือบรรยากาศข้างในตัวสถานีนะครับผม ค่อนข้างที่จะแบบว่า กว้างขวางโอ่โถง ก็คือข้างในนี้คือบอกได้คำเดียวว่าเย็นเย็นมาก แต่ไอเหงื่อนี่ไม่ใช่นะผมเดินไปทานข้าวมาแต่เย็นเย็นดี นี่แล้วคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ จุดจ่ายจุดจำหน่ายตั๋วนี่คนเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟที่ตอนประมาณทุ่มครึ่ง ตามนั้นแหละครับเจอกัน ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟนะครับผม เป็น รถไฟนั่งเนาะเป็นนั่งแล้วก็เป็นพัดลม ระยะทางถ้าถ้าตามใน ใน แผนที่เขานะเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสิบสองถึงสิบสามชั่วโมงคุณ สิบสามชั่วโมง ก็ในหนีหนีมาต่าง ของเคยๆนะแล้วก็ มีประมาณสี่สิบกว่าที่นั่งนี่ก็บรรยากาศในรถตอนนี้ ก็ ลุ้นเอาว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวน่าจะน่าจะถ่ายอีกทีช่วง อ่าลงรถเลยนะนะครับตามนั้น ตอนนี้ก็ลงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลาตอนนี้คือ เก้าโมงครึ่ง เราใช้ <coughs> ชีวิตอยู่บนรถไฟเนี่ยกัน ไม่ต่ำกว่าสิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะและซึ่ง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนั่นก็คือ ไม่เห็น เอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะครับผม วันนี้ก็ มีแค่นี้ฮะ เดี๋ยวมาอธิบายว่าซื้อตั๋วชำระเงิน เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เราจะมาสาธิตวิธีการจองตั๋วรถไฟออนไลน์ง่ายๆกันนะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือเข้า Google หรือถ้าใครใช้ iPhone ก็จะเป็น Safari นะ ก็ เข้าไปที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเลย จากนั้นนะครับก็ กดเข้าไปที่เว็บ <coughs> การรถไฟแห่งประเทศไทย ใช่ไหม จากนั้นนะครับผมให้เลื่อนลงมาดูที่ นี่ตรงนี้มันจะมีเขียนว่าจองตั๋วออนไลน์ก็กดจองตั๋วพึบ มันก็จะเข้าไปที่หน้า e-ticket ก็ให้เราเลือกนะครับผมว่าต้นต้นทางไปไหนอย่างที่ผมมาก็คือเป็นกรุงเทพ ปลายทางเชียงใหม่ เราก็เลือกวันเดินทางนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองสาธิตเป็นวันนี้แล้วกัน แล้วก็ผู้โดยสารจำนวนหนึ่งคน เราก็จะค้นหา นี่ครับผม ก็จะมีขบวนรถไฟ ด่วนพิเศษที่สิบสาม ก็คือขบวนรถที่ผมนั่งมาเลยนั่นเอง ก็กดเลือก ก็จะมีรายละเอียดให้เลือก เนี่ยครับ ก็จะเป็น รถนอนชั้นหนึ่งปรับอากาศ เป็นพัดลมชั้นสอง พัดลมชั้นสาม หรือเป็นที่นั่งนอน ที่ผมเลือกจะเป็น อันนี้ โบกี้นั่งชั้นสองพัดลมผู้โดยสารทั่วไป มันจะแจ้งเตือนว่าให้เราเข้าสู่ระบบนะครับผม ถ้าให้เราสมัครสมาชิกด้านขวาล่าง หรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็ใส่สมาชิกไป พอกดเข้าไปที่จองตั๋วนะครับผมก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับผมมีเวลาแล้วก็จะมีบ่งบอกถึงสถานะด้วยนะครับว่า ให้เราเลือกเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือเป็นพระ เพื่อความสะดวกสบาย ดูจากดูจากที่แล้วก็เหลือที่ว่างแค่ที่เดียวเท่านั้น เราก็ลองกดสาธิตกดถัดไป นี่นะครับการชำระจะชำระได้แค่บัตรเดบิตเครดิตเท่านั้น เราก็กดชำระเงิน เนี่ยครับแล้วก็กดชำระได้เลยตามปกติเนาะ แต่ว่าเราจะไม่สอนวิธีชำระนะเพราะว่าทุกคนที่เคยทำก็คงจะทำเป็นกันอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าพลาดขึ้นมานี่เรียบร้อยเลยฮะ สี่ร้อยกว่าบาทเมื่อกี้นี้ เราก็หนีร้อน ไม่เชิงหนีร้อนนะฮะหนีเมืองกรุงที่แสนวุ่นวาย เรามาอยู่กันณเชียงใหม่ ใช่แล้วแล้วก็ คลิปต่อไปเราจะเราจะไป เดินเล่นกัน ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าเราจะไปไหนกันบ้าง แต่ว่าให้โปรดติดตามชมคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมนะครับผม คนที่ชื่นชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ